แต่วัวร้อยกว่านี้
ตัวที่ซ้ำก็ออกนี่ยังไม่นำ
คนบัวข้าวครับน้าแมว
ไปซ้ายไปขวายังไม่รู้ที่
788ครับไปกบ
อ๋อไปซ้ายมือครับไปซ้ายมือ
เดี๋ยวจะเป็นมาตอน ไม่ไกลตัก
เอาครับ ขั้นลงครับ ที่บ้านมารัดความครับเอ็มคาเซ็นเตอร์ครับ สรุปครับ สองดอกครับตัวต่อไปครับ ขั้นลง จากกระบี่นะครับตัวนี้ สรุปครับดอกเดียว ตัวต่อไปครับเจ้าไมโลครับ พี่เลี้ยงอยากสามซี่อยู่ครับ
อยู่ว่าตอนนี้
พี่เลี้ยงอยากซี่ครับ พี่เลี้ยงอยากห้าครับ สรุปครับ สี่ดอกครับไมโลสี่ดอกครับตัวต่อไป เน็ตลายพลางครับใช่ไหม หรือว่าสุ่มสามคอสุ่มสามคอครับสุ่มสามคอ สามดอกครับ ตัวต่อไป จากซีมอกกับบ่าวเคเชียร์อยู่นะครับเคกระบี่ นกไม่รองครับบ่าวเครองแล้วอื้ออ้าอื้ออ้าแล้วครับสรุปครับไม่มีดอกครับ ต่อไปครับ สองดอกครับต่อไปครับจะบอสจากนครศรีธรรมราชครับ พี่เลี้ยงดับซ่องเลยครับ พี่เลี้ยงดับซ้ำครับสรุปครับ สามดอกเอกชันครับมาหัวเราครับ
รองมากนี่รองยกตัวที่ตาย ปีนึงกันกับปีเลี้ยง
ขันฝีหนึ่งขั้นครับ
เป็นเนี่ยเดี๋ยวมันตัวอยู่
เอารอ ขันลงครับ ที่มาจากชนะนะครับ สรุปครับ สองดอกกับเอกชันครับ ตัวต่อไปครับ สรุปครับ สามดอกเอกชันครับตัวต่อไปครับ ขลง เน็ตลายพลางครับ ปีเลียงนับหนึ่งครับ เจ้าลายประจันนะครับ ปีเลียงข้อ3 4นะครับปีเลียงข้อ3 4สรุปครับ สามดอกเอกชันครับ เอาผลตอนนี้ไหมเอาทุก จากกระบี่อีกหนึ่งดอกครับ อบต.ริเทียอยู่นะครับ สรุปครับ สี่ดอกครับ
พูดตาเลยเบิ้ลร้อยเลย
สรุปครับ สองดอกครับ กระลง ที่มันสี่สังครับ ปีเหลียงข้อ3 4ปีเหลียงข้อ4ครับข้อ4 5ครับข้อ4 5อยู่ สรุปครับ สี่ดอกครับ เอามาสรุปนะครับ
โรง
สี่ดอกสามตัวครับ
อ๋อสี่ดอกสามตัวครับ รอได้เลยอีกช็อตครับได้เลยอีกช็อต ได้เลยอีกหนึ่งช็อตครับสี่ดอกสี่ดอกจริง แสดงว่าสี่ดอกได้รางวัลทุกตัวเลยนะครับรางวัลพิเศษนะครับ มีเจ้าไมโลครับ หนึ่งนอก แล้วก็ ที่บ้านเอ็มคาเซ็นเตอร์หนึ่งนอกครับแล้วก็กอย ที่สังความหนึ่งนอกครับ อ๋อ กระบี่ครับเจ้าเก้ความ เจ้าไมโล แล้วก็ที่สังครับ เอาตัวแรกเจ้าไมโลครับ เอาไมโลตัวแรกครับ เอาสี่ทางความครับนคร ตัวที่สามครับ จากกระบี่ตัวที่สามครับสรุปครับ สามนกสามจังหวัดครับ นครกดหนึ่งครับตรังกดสองกระบี่กดสามครับ
นะครับแจ้งเวลาทุกท่านทราบนะครับรายการ VIP นกดำคาดว่าเที่ยงตรงนะ ขอใช้เวลาตรงนี้นะครับ
เอา เจ้าไมโล
เรามีเวลากันถึง6 โมงเย็นนะครับเรามีเวลากันถึง6
นะครับนครศรีธรรมราช
โมงเย็นครับประตูโรงเรียนก็จะปิดนะครับ
แล้วซี่ทางความจากตรังครับ
ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องรีบครับ
แล้วเจ้าเคกระบี่ครับ
มิราเคิลจังหวัดตรังนานๆถึงจะจัดสักครั้งหนึ่งนะครับ
รอยิบชลักครับรอยิบชลัก ข้าวตัวไหนก่อนนะครับ นครกดหนึ่งครับ เจ้าไมโล ซี่ตังกดซ้อมครับ กระบี่กดซ้ำครับ ดักไก่เสียไก่คอมเมนต์มาเลยครับเอาตัวไหนก่อนครับ ยังไม่จับครับยังไม่จับ เอา เจ้าไมโลครับตัวแรกครับ
ตาวัวอันตัวเล็กแล้วก็มาตัวนี้ ฟรีทีเดียวนะ วัวตัวนึงแล้วมาตัวตั้งนะ
เอาพี่ทีเดียวครับ เบอร์หนึ่งแล้วครับเบอร์สามนะครับ นครศรีแล้วก็ไปกระบี่ครับ หลังเบือนครับ ไม่โลกดหนึ่งครับนครศรีธรรมราชครับ รอครับรอ ก็ลง พี่เลี้ยงนับซ่องครับ กรรมการชี้ขาดนะครับ พี่เลี้ยงมีสิทธิ์นับครับได้ไม่ได้อยู่ที่กรรมการครับ สรุปครับ หกดอกกลับไปตัวซ้ำเลยครับไม่มีขั้นพี่ครับเอาเลย กระบี่ครับ เจ้าเคเจ้าเคเจ้าเคกระบี่วาบเลย สรุปครับไม่มีดอกครับ จังหวัดตรังครับซี่ตังความครับ เจ้าตัวเล็กครับ พี่เลี้ยงเด็ก2 3อยู่ครับก2 3ก2 3ไอ้กะลาวนะตัวเล็กนะบนกลางบนกลาง สรุปครับ ซ่องดอกเอกฉันท์ครับสรุปว่าที่หนึ่ง ออฟเดอะแชมป์นะครับ ได้เจ้าไมโลครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ น้องโอ๊ตกับน้องโอ๊ต
นะครับรายการต่อไปรายการนับดอกสามพยางค์
น้องโบ๊ท น้องโบ๊ท
VIP นะครับ
โอเคครับ
ท่านรีบมารับบัตรนะครับมารับบัตรได้เลยนะครับ
เดี๋ยวรอชมยกชิงนกดำครับ
อีกประมาณขอใช้เวลาช่วงตรงนี้สักประมาณ 15 นาทีครับ
พบกับเจ้าโบ นะครับเจ้าโบกามาบางโรนยาล่า
15 นาทีเดี๋ยวจะเราทำการเรียกนกเข้าสนามนะครับ
นะครับ แล้วก็เยอะมากที่มานะครับ
วันนี้เราไม่ต้องรีบครับเรามีเวลากันถึง
เดี๋ยวรอบนี้นะแม่ก็อนุญาตพักก่อน